สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวลิปสติกของ มามาโกโก้นะคะ เป็นแบบนี้นะ เป็นกล่องน่ารักน่ารักอย่างนี้ เป็นลิปมินินะคะ เป็นเนื้อเวลเวท เนื้อกำมะหยี่ค่ะ ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ คนท้องใช้ได้ ปกติเวลาเราท้องอะ เราก็จะไม่ค่อยได้แต่งหน้าไม่อะไร เพราะว่าเรากลัวว่าสารเคมีจะลงไปหาลูกเราใช่ไหม ทุกคนรักลูก อ่า อันนี้เราจะทาแก้มก่อนนะ เวลาที่ทาแก้มก็จะใช้แบบแตะๆที่ปลายนิ้วอย่างนี้นะ แล้วก็จะแบบแทบๆๆอย่างนี้ เกลี่ย มันเกลี่ยง่ายค่ะทุกคน ถ้ายิ่งแบบถ้าเรา อันนี้ก็ทาแป้งไปแล้วนะ ถ้าเราลงตอนที่เราแบบ อ่า ลงแบบผิวอะ แล้วยังไม่ได้ลงแป้งอะ แล้วก็ลงสีอะ มันก็จะลงง่ายขึ้นกว่านี้อะค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นแก้ม มันจะง่ายสำหรับการแต่งหน้าที่เวลาเราอาจจะหาสีแก้มที่แบบใกล้เคียงกับสีปากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้แบบนี้ก็ได้ ก็คือถ้าใครที่แบบเซียนเซียนเก่งๆก็ใช้ พู่กันเนี้ยนะคะ ป้ายไว้ที่แก้มได้เลยนะ จริงๆแล้วคือโก้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็ต้องค่อยแถบๆดู วันก่อนเคยแบบป้ายแล้วคือ เอา เอาไม่ลง คือกะปริมาณไม่ถูกอะไรเงี้ยค่ะ จะที่คางนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพื่อความความชมพู นี่ก็จะเป็นที่ตานะ เขาจะสวอตสวอตได้ดีมากเลยค่ะ เนื้อของเขา เหมือนลิง <laughs> อืม แต่งหน้าไม่ค่อยเก่งเลย แต่ก็อยากทำให้ดูว่ามันใช้ได้นะคะ ใช้กับดวงตาได้ เราทำเองเราต้องใช้เองก่อนที่เราจะขายให้ลูกค้าเนาะ ยิ่งถ้ามันเป็นแบบ สารสกัดจากธรรมชาติเนี่ย มันใกล้ดวงตาเรา เราก็จะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น อันนี้มีส่วนผสมของ เอ่อ อะไรนะ สตรอเบอรี่ขาวนะคะ สตรอเบอรี่ขาวเนี่ย วิตามินซีเขาจะเยอะ แล้วก็เขาจะช่วยในเรื่องของลดความคล้ำของริมฝีปากเรานะ เขียนคิ้วกัน คิ้วใช้นี้เบาอิดของน้องฉัตร ฉัตรเขามีหลายตัวนะที่เขียนคิ้ว ก็จะเขียนที่ปลายคิ้วกันก่อนนะคะ นี่ ส่วนที่เข้มที่สุดก็ควรจะเป็นช่วงปลายคิ้วนะ ตรงหัวคิ้วก็จะบางๆนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่เคยดูคลิปนะคะ อาจจะงงว่าแบบ เอ้ย ทำไมมีหลายอย่างจัง ทำไมไม่ใช่แบบเฉพาะ คือโดยความตั้งใจแล้วว่าก็ตั้งใจให้มันเป็นแบบ memory นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่แบบว่า อันนี้ก็ใช้ไอ้ทำอันนี้ทำไฮไลท์ได้นะคะ คือมีอะไรที่แบบว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย โก้ก็จะมาแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะผิดหวังนิดนึงสำหรับคนที่แบบว่าแบบคิดว่าแบบ เอ้ย คอนเทนต์มันต้องเป็นแบบแบบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้จมูกบานนิดนึงก็จะไหลๆนิดนึงนะคะ จริงๆก็มีแปรงนะคะ แต่ว่าวันนี้รีบใช้มือแล้วกัน เอ่อ พอเราลงไอ้อะไรนะ ลิปสติกตรงนี้แล้วอะค่ะ เราก็ง่ายๆเลย เราก็หาอายแชโดว์ที่สีมันเข้มหน่อยอะค่ะ เอ่อ เก็บตรงเปลือกปลายเปลือกตานิดนึงเพื่อว่าให้มันดูมีมิติอะค่ะ การที่เราใช้ อ่า สีลิปสติกมาใช้ตรงนี้ก็คือเพื่อที่ว่าเราจะได้คุมโทนในเรื่องของ อ่า สีตา สีปาก แล้วก็สีแก้มนะคะ ให้เขาไปในโทนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เห็นไหม เพราะว่าปกติอะ อันจริงๆที่เรามีมันอาจจะแบบสีใกล้เคียงกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะช่วยในเรื่องของทำให้องค์ประกอบของหน้าเราอะโทนมันไปโทนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ใช้สีน้ำตาลหน่อยๆ เฮ้ย เก็บตาล่างนะคะ เบาๆเบาๆนี่เห็นไหม แค่นี้ก็โอเคแล้ว โอเคอยู่คนเดียว <laughs> อะไรเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เนาะของ เค เอ็ม เอ ใช้เอาไว้ไล่ดั้ง ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ก็แค่แตะแค่ตรงนี้แล้วก็ช่วงตรงกลางนี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องแบบว่าลากยาว เพราะว่าถ้าเวลาเราลากยาวอ่ะ มันจะทำให้จมูกเราแบบ ดูเป็นแท่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เก็บตรงบริเวณหัวตา เพิ่มความสว่าง จริงๆถ้ามีพู่กันใช้พู่กันจะดีกว่านะคะ เพราะว่า มันจะได้เข้าไปในแบบ ซอกเล็กๆได้อย่างเงี้ยค่ะ อืม เรายังไม่ได้ทาปากนะ เดี๋ยวเราขอขอดูภาพรวมของใบหน้าก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยทาปาก ตอนนี้ก็คือไม่ได้รองพื้นนะคะ ก็ ทา ใช้เซรั่มคิวบำรุง แล้วก็ ทากันแดดแค่นี้ เพราะว่าอยู่บ้านก็ ไม่อยากให้หน้ามันหนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแต่งประมาณนี้ ปัดขนตานี้ดีมากเลย ก็คือไม่กล้าไม่ทิ้ง แต่ว่าไอ้ ที่รองมันอะมันพังแล้วอะค่ะ เนี่ยมันเข้ากับกระบอกตาได้ดีมากเลย หาซื้อไม่ได้ละ แหม ขนตาก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ ไปแล้วก็จะปัดขนตากัน เออลืมบอกว่าลิปสติกของมาม่าโกโก้อะค่ะ เขาจะบำรุงด้วยนะคะ บำรุงริมฝีปากให้มีความชุ่มชื่น คือปกติแล้วอะลิปแมทอะ ถ้าคนที่ริมฝีปากแห้งอะ จะทาค่อนข้างลำบากนะคะ ก็คือแนะนำให้บำรุงก่อนด้วยแบบวาสลีนก่อนนอนนะคะ เป็น sleeping mask ก่อนนะคะ แล้วก็ตอนเช้าอะ ตอนเราแต่งหน้า มันจะทำให้ลิปสติกอะติดทนแล้วก็ เอ่อ ดู ไม่เป็นขุยไม่ไม่แห้งผากอะค่ะ จริงๆแล้วเนื้อลิปก็ค่อนข้างที่จะนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็มีกลิ่น ก็ใช้เป็นกลิ่นแบบ กลิ่นขนมอะค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆ ก็คือ ปกติแล้วอะที่เคยซื้อเอ่อลิปมาใช้อะมันจะเป็นแบบว่ามีกลิ่นเหม็นหืนอะคือไม่ชอบมากเลย อันนี้ทำเองก็เลยบอกเขาว่าแบบช่วยลดความหืนของของกลิ่นให้หน่อยนะคะ ดูดิ โอ้อันนี้ดีมากเลยนะ อยากจะบอกทุกคนของ เค เอ็ม เอ เนี่ย ฟุ้งมากแล้วก็มันไม่ตกทำให้ตาดำอ่ะ มันจะเป็นแบบ ถ้าเขาร่วงลงมาเขาก็จะเป็นร่วงมาเป็นแบบเป็นเป็นเม็ดหรือว่าเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าร่วงไหมก็ร่วงแหละ แต่ก็ดีตรงที่อืมไม่ดำ แล้วก็ดูดิ เด้งปะล่ะ เด้งฟู ฟูฟ่องเลยเด้อค่ะ นี่ เป็นคนอีสานเนาะ ขอนแก่น ขอนแก่นเมืองเลย เว้าเลยก็เว้าได้ อืม ตาล่างนี่จะทำไม่ค่อยเป็นเนาะ รู้สึกว่าเวลาที่เราปัดมาสคาร่าเรา เราดูมีชีวิตชีวาขึ้น ว้าว เป็นไงล่ะ อันนี้แบบใช้หวีคิ้วได้นะตัวเอง ทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไรดี อ่ะ นี่ เห็นไหม คิ้วนี่ไปสักมานะ สักนานแล้วด้วย อาจารย์คนที่สักให้คือตอนนี้เขาดังมาก เขาดังแล้วก็เขาก็แพงมากด้วยก็เลยไม่ได้สักแล้ว เพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว แค่นี้อยู่บ้านเอาแค่นี้นะคะ เราจะมาดูอันนี้กันนะลิปอืมมาอืมดูเอาเถอะคุณ นี่เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือจะมี ก็จะมีสามสีด้วยกันนะ ก็คือมีเบอร์นี้ เบอร์เมื่อกี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะ อันนี้ค่ะ สีชมพู เบอร์ศูนย์สองก็คือเป็นสีส้ม นี่สีส้ม แล้วก็เบอร์ศูนย์สามก็คือจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ มีสามสีด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ สั่งสามสีเลยก็ได้ ผสมผสมกันก็จะได้สีใหม่นะคะ นี่นะคะ ฝากทุกคนด้วยนะ ช่วยอุดหนุนคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่มาม่าโกโก้ อ่ะ จะให้ดูอะไร คือเราทาเสร็จแล้วอะเรารอให้เขาเช็ดตัวสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้มือ นี่เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะ ว่าเขาไม่ติดมือเราเลย ที่มือนี้ก็คือที่ทาแก้ม จุบลูกได้นะ ไม่ติด จุบผัวก็ได้ <laughs> นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ นี่ดูนะ อ่ะ เนี่ย คือถ้าใครไม่ชอบสีที่ชัดมากๆ ก็แบบใช้นิดเดียวได้นะ เนี่ย ดูดิ ดูสิ คือนุ่มแล้วก็หอมมากแบบ <sighs> หอมชื่นใจ นะ อันนี้เรามีส่วนผสมหลักก็จะมีสตรอเบอรี่ขาวนะคะ อ่า ซากุระจากเกาะเจจูนะ แล้วก็จะมี เอ่อ ไฮยาลูรอนนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนช่วยบำรุงผิวปากนะคะ ดูสิ เห็นไหมอะตัวเอง มาโกโก้ ลิปส์ อ่ะ กลับหัว อ่ะ เอาใหม่ มาม่าโกโก้นะคะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ อืม อ่ะ ลืมบอกแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ก็ขายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถ้าใครดูคลิปนี้ คลิปนี้นะคะ แล้วสั่งจากคลิปนี้บอกว่าดูคลิปมาจาก YouTube ของคุณจิดาภานะคะ อันนี้นะคะ ถ้าใครดูคลิปแล้วสั่งว่ามาจากคลิป ก็ลดให้นะคะ เหลือ หนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ถ้าดูจากคลิปนี้นะคะ คลิปนี้อย่างเดียวเลย หนึ่งร้อย บาทค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ